หลายคนไม่รู้ต๊อดสามีนุ่นวรนุชทำสิ่งนี้ในงานไว้อาลัยแตงโม เมื่อวันที่ 11-13 มีนาคมที่ผ่านมาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีการจัดพิธีไว้อาลัยนักแสดงสาวแตงโมโดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมพิธีจำนวนมากและนอกจากนี้คนดังหลายคนก็ร่วมเป็นสปอนเซอร์อาหารเครื่องดื่มแจกจ่ายคนในงานหนึ่งในคนที่แจกจ่ายอาหารเครื่องดื่มก็คือต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีสามีของนุ่นวรนุชนั่นเองที่ได้ส่งน้ำดื่มมาช่วยในงานอาลัยแตงโมซึ่งทางด้านของเอ ศุภชัยได้โพสต์ภาพเครื่องดื่มพร้อมคำขอบคุณผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่าขอบคุณน้องเต้น้องต๊อดนะคะส่งมาให้ทุกๆท่านดื่มในงานร่วมไว้อาลัยน้องแตงโมทางด้านหนุ่มต๊อดได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าร่วมด้วยช่วยกันครับท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ